สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับการเดินทางของโยฮัน ครัฟฟ์เนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ว่าการย้ายทีมของเขามันไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่ามันติดในเรื่องของสัญญาที่เขาดันไปเซ็นสัญญายาวกับทางอายักซ์นานถึง7ปีและมันก็ยังรวมไปถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยครับคืออย่างพวกเราหลายคนเนี่ยอาจจะเคยชินกับฟุตบอลอังกฤษเนาะเราอาจจะเข้าใจไปว่าเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะมันเพิ่งจะมีมาไม่นานคือสำหรับอังกฤษนะครับใช่มันเป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าสำหรับฟุตบอลสเปนและก็ฟุตบอลเนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ยพวกเขามีตลาดซื้อขายนักเตะกันมาตั้งแต่ช่วงปี 60-70 แล้วครับซึ่งแต่ละประเทศมันก็จะมีกฎที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นมันก็จะเป็นความวุ่นวายอีกจนเกือบจะทำให้โยฮัน ครัฟฟ์เขาไม่ได้ย้ายทีมแต่เรื่องราวมันก็อย่างที่เรารู้กันแหละครับสุดท้ายโยฮัน ครัฟฟ์ก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาจนได้แต่มันจะเป็นวิธีการยังไงเนี่ยเดี๋ยวในคลิปนี้เรามารับฟังกันนะครับแต่ยังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมและเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับอายักซ์ในฤดูกาล 1973 ถึง 1974 เนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของตำแหน่งเฮดโค้ชโดยที่สเตฟานโควาชเขาได้ลาออกไปคุมทีมชาติฝรั่งเศสอายักซ์พวกเขาก็เลยต้องเริ่มฤดูกาลใหม่ด้วยเฮดโค้ชที่ชื่อว่าจอร์จโนเบิลแต่ว่าเรื่องราวมันก็วุ่นวายกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเพราะว่าย้อนไปก่อนที่โยฮัน ครัฟฟ์เขาจะได้เป็นกัปตันทีมถาวรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นพีทไคเซอร์ครับที่เขาได้รับตำแหน่งนี้แต่ว่าพีทไคเซอร์เนี่ยเขากลับมอบให้กับโยฮัน ครัฟฟ์แต่ว่าพอมาถึงในซัมเมอร์นี้พีทไคเซอร์เขาต้องการได้มันคืนก่อนที่ผู้เล่นในทีมทุกคนจะได้มารวมตัวกันที่ห้องในโรงแรมในช่วง pre-season เพื่อทำการโหวตกันใหม่แต่โยฮัน ครัฟฟ์เขาก็ได้พูดออกมาว่าผมคือกัปตันทีมมันไม่จำเป็นต้องมีการโหวตใหม่แต่ว่านักเตะหลายๆคนครับเขากลับต้องการให้มีการโหวตใหม่เกิดขึ้นเพราะการจากไปของสเตฟานโควาชเฮดโค้ชคนเก่าพวกเขาก็เลยคิดว่ามันควรจะมีการเลือกกัปตันทีมกันใหม่และผลโหวตใหม่เนี่ยครับมันปรากฏว่าโยฮัน ครัฟฟ์แพ้ไปด้วยคะแนน7-8 คะแนนโยฮัน ครัฟฟ์เขาก็โมโหมากๆเลยก่อนที่จะลุกเดินออกจากห้องโดยที่ไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวก่อนที่เขาจะได้โทรศัพท์ไปหาพ่อตาของเขาที่ตอนนั้นน่ะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับเป็นเอเจนต์และก็ได้บอกว่าช่วยโทรหาบาร์เซโลนาตอนนี้เลยและบาร์เซโลนาครับพวกเขาก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้โยฮัน ครัฟฟ์ย้ายไปร่วมทีมแต่ปัญหามันก็คือในเรื่องของสัญญาเนี่ยแหละที่ก่อนหน้านี้โยฮัน ครัฟฟ์เขาดันไปต่อสัญญายาวถึง7ปีแต่ว่าโยฮัน ครัฟฟ์ก็ได้ยืนยันไปครับว่าเรื่องของสัญญามันไม่ใช่อุปสรรคเพราะถ้าเขายืนยันว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะไม่ลงเล่นให้กับอายักซ์อีกแล้วมันก็จะทำให้พวกเขานั้นไม่เหลือทางเลือกนอกจากต้องปล่อยตัวออกจากทีมและตอนนี้โยฮัน ครัฟฟ์ก็พร้อมจะทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา และการเจรจาต่อรองของทั้งสองทีมมันก็เริ่มต้นขึ้นครับข้อมูลบางแหล่งก็ได้บอกว่าค่าตัวของโยฮัน ครัฟฟ์นั้นอยู่ที่9ล้านกิลเดอร์แต่ข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่ามันอยู่ที่6ล้านกิลเดอร์แต่ไม่ว่าจะเป็น6ล้านหรือว่า9ล้านเนี่ยครับมันก็คือค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในช่วงเวลานั้นแต่ว่าการย้ายทีมมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะในเรื่องของเอกสารที่ในสมัยนั้นมันยังไม่ได้รวดเร็วแค่คลิกเดียวเหมือนกับในปัจจุบันนี้เพราะว่าเอกสารที่ทางบาร์เซโลนาเขาได้ส่งจดหมายมาเนี่ยมาถึงก็วันที่31สิงหาคมแล้วครับซึ่งประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงเวลานั้นพวกเขามีตลาดซื้อขายนักเตะแล้วนะและมันก็จะทำให้การย้ายทีมของโยฮัน ครัฟฟ์นั้นทำท่าว่าจะต้องล่มลง เพราะว่าตลาดซื้อขายของเนเธอร์แลนด์ในช่วงเวลานั้น พวกเขาจะมี 2 ช่วงเวลา ก็คือตลาดซัมเมอร์จะปิดเมื่อผ่านวันที่ 31 สิงหาคม และจะมาเปิดอีกทีก็ตอนตลาดหน้าหนาวในวันที่ 1 ธันวาคม แต่ว่าสำหรับสเปนแล้วเนี่ย พวกเขาไม่มีตลาดหน้าหนาว พวกเขามีแค่ตลาดซัมเมอร์ และจะปิดตัวลงก็เมื่อผ่านวันที่ 1 กันยายน ก็คือจะห่างกัน 1 วันนั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นความวุ่นวายเลยครับ เพราะว่าเอกสารเนี่ยมันถูกส่งมาถึงในวันที่ 31 สิงหาคม กว่ามันจะเรียบร้อยมันก็วันที่ 1 กันยายนแล้ว สมาคมฟุตบอลเนเธอร์แลนด์พวกเขาก็เลยไม่รับรองการย้ายทีมในครั้งนี้ เพราะว่าตลาดการซื้อขายนักเตะของพวกเขาเนี่ยมันปิดตัวลงไปแล้ว แต่ว่าในเรื่องของการโอนเงินเนี่ยครับมันดันเสร็จสิ้นไปก่อนหน้านั้นแล้ว มันก็เลยเกิดเป็นความวุ่นวายครับว่าตกลงจะเอายังไงกันดี การโอนเงินมันก็เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่เอกสารน่ะมันมาไม่ทัน พวกเขาก็เลยสรุปกันว่าการย้ายทีมของโยฮัน ครัฟฟ์มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมเท่านั้น และในตอนนี้โยฮัน ครัฟฟ์ก็จะไม่สามารถลงเล่นให้กับอายักซ์ได้ เพื่อให้สโมสรบาร์เซโลนานั้นเอาชื่อของโยฮัน ครัฟฟ์ไปลงทะเบียนเป็นนักเตะของสโมสรให้ได้ก่อนที่ตลาดสเปนจะปิดตัวลง และเมื่อโยฮัน ครัฟฟ์เขาเดินทางไปถึงบาร์เซโลนาเข้าตรวจร่างกายเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เขามีเวลาจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม เขาจึงมีเวลาครับค่อยๆมองหาบ้านพักที่สเปน หาซื้อของมาเพื่อตกแต่ง และโยฮัน ครัฟฟ์ก็มีเวลาในการไปทำความรู้จักกับเมือง ทำความรู้จักกับสโมสร กับเพื่อนร่วมทีม และก็ไปปรับความเข้าใจกับโค้ชมิเชล ที่ทั้งคู่นั้นเคยทะเลาะกันหนักมากๆในช่วงเวลาที่อยู่กับอายักซ์ แต่ว่าตอนนี้ครับโยฮัน ครัฟฟ์เขาอายุ 27 ปีแล้ว เขาโตขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือแดนนี่ภรรยาของโยฮัน ครัฟฟ์ตอนนี้เธอตั้งท้องลูกคนที่ 3 ได้ 3 เดือนแล้ว และพอถึงวันที่ 5 กันยายน บาร์เซโลนาเขาได้จัดเกมอุ่นเครื่องขึ้นมา 1 เกม เพื่อให้โยฮัน ครัฟฟ์นั้นได้ปรับตัวเล่นในสนามจริง โดยจะเป็นการพบกับทีมเซอร์เคิลบรูซซึ่งเป็นทีมเล็กๆครับอยู่ในลีกเบลเยียม เป็นทีมคู่แค้นกับคลับบรูซนั่นแหละ ซึ่งโยฮัน ครัฟฟ์เขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขารู้สึกประหม่ามากๆ ถึงแม้ว่าเซอร์เคิลบรูซมันจะเป็นทีมเล็กๆ แต่ถ้าเขาทำผลงานได้แย่ตั้งแต่เกมแรก ผู้คนก็จะผิดหวัง แล้วก็จะมองเขาในแง่ที่ไม่ดี มันก็เลยทำให้ในเกมนี้เขาตั้งใจมากๆครับ วิ่งไปทั่วสนามราวกับว่าคัมป์นูเนี่ยมันคือสนามเด็กเล่น ก่อนที่บาร์เซโลนานั้นจะสามารถเอาชนะไปได้6-0 และโยฮัน ครัฟฟ์ยิงได้ 2 ประตู และเวลามันก็ผ่านมาเรื่อยๆจนถึงกลางเดือนตุลาคม สมาคมฟุตบอลเนเธอร์แลนด์พวกเขามีความกังวลว่า ถ้าหากโยฮัน ครัฟฟ์ไม่มีเกมให้ลงเล่นจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะส่งผลเสียต่อทีมชาติของพวกเขา ที่จะต้องลงเล่นเกมนัดชี้ชะตากับเบลเยียมในวันที่ 18 พฤศจิกายน เพื่อชิงตั๋วใบสุดท้ายสำหรับการผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกในปี 1974 เพราะว่าถ้าเกิดเนเธอร์แลนด์นั้นแพ้ให้กับเบลเยียมขึ้นมา มันก็จะเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาอีก ที่ทำให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดในประเทศนั้นมีความฟิตหรือความเฉียบคมที่ไม่มากพอ ดังนั้นพวกเขาก็เลยได้จัดทำเอกสารขึ้นมาเป็นพิเศษ 1 ชุดครับ เพื่อทำให้โยฮัน ครัฟฟ์เนี่ยสามารถลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมแล้ว ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นผลดีกับทุกฝ่ายแหละทีมชาติก็ได้ประโยชน์บาร์เซโลนาก็ได้ประโยชน์เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่เลยจมอยู่อันดับที่14ในลีกส่วนโยฮัน ครัฟฟ์เขาก็จะได้ลงเล่นสักทีและช่วงเวลาที่ผ่านมา2เดือนเขาก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะที่เขานั้นได้พักมาอย่างเต็มที่เลยได้ฟื้นฟูร่างกายที่ลงเล่นมาตลอดหลายปีให้กลับมามีความสดอีกครั้งหนึ่งและในนัดเปิดตัวของโยฮัน ครัฟฟ์กับบาร์เซโลนามันมีคนเข้ามาชมเกมมากถึง 90,000 คนและโยฮัน ครัฟฟ์ก็ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงทันทีในเกมที่พบกับกรานาดาและโยฮัน ครัฟฟ์ก็สามารถยิงได้คนเดียว2ประตูพาทีมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์4-0 และมันก็เป็นอะไรที่ประหลาดมากจริงๆครับการเข้ามาของโยฮัน ครัฟฟ์เพียงแค่คนเดียวมันได้พลิกโฉมหน้าของสโมสรบาร์เซโลนาไปเลยจากทีมที่ชนะบ้างเสมอบ้างแพ้บ้างกลายเป็นทีมที่ชนะได้อย่างต่อเนื่องนัดแล้วนัดเล่าเอาชนะกรานาดาได้ 4-0 เอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ 2-0 ชนะสปอร์ติ้งคีคอนได้ 5-1 ชนะมาลาก้า 4-0 ชนะเลอัลโอเบียโดได้ 3-1 บาร์เซโลนาได้กลายเป็นทีมที่ชนะคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องพวกนักเตะในทีมนั้นต่างรู้สึกว่าพวกเขาจะไม่มีวันแพ้ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครก็ตามถ้าโยฮัน ครัฟฟ์ได้ลงสนามและในวันที่ 18 พฤศจิกายนโยฮัน ครัฟฟ์ก็ได้เดินทางกลับมาที่เนเธอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งเพื่อลงเล่นให้กับทีมชาติเจอกับทีมชาติเบลเยียมสำหรับการชิงตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในเดือนมิถุนายนปี 1974 ในเกมเนี่ยครับเนเธอร์แลนด์เขาต้องการผลเสมอเป็นอย่างน้อยและโยฮัน ครัฟฟ์ที่ในเกมนี้เขาได้กลายมาเป็นกัปตันทีมชาติด้วยซึ่งมันก็โชคดีพอที่ประตูของเบลเยียมที่เขายิงได้ในช่วงนาทีสุดท้ายมันถูกลิบคืนและมันก็เลยทำให้เนเธอร์แลนด์ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1938 คือตอนนี้อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดแล้วครับผู้คนชาวคาตาลันเขาก็เริ่มมีความเชื่อขึ้นมาแล้วว่าโยฮัน ครัฟฟ์นั้นจะสามารถเข้ามาทำลายระบบของนายพลฟรังโกได้สักทีคือผมจะขออธิบายสั้นๆไว้แบบนี้แล้วกันนะครับคือในตอนนั้นเนี่ยผู้คนชาวคาตาลันน่ะซึ่งก็คือผู้คนในเมืองบาร์เซโลนานั่นแหละพวกเขามีความเชื่อว่าสาเหตุที่ทีมของเขาตกต่ำลงอ่ะมันเป็นเพราะว่าสมาคมฟุตบอลสเปนพวกเขาต้องการให้เรอัลมาดริดเป็นแชมป์เพื่อเป็นผลงานให้กับนายพลฟรังโกที่อยู่คนละฝั่งกับบาร์เซโลนาซึ่งเรื่องนี้ครับนายพลฟรังโกกับวงการฟุตบอลสเปนเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาบอกเลยครับว่ามันยาวมากๆหลายคนอาจจะรู้เรื่องกันแล้วนะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องผมก็ขออธิบายสั้นๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เรื่องราวของโยฮัน ครัฟฟ์มันหลุดไปไกลมากกว่านี้ซึ่งก็นั่นแหละครับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรบาร์เซโลนาพวกเขาก็ต่างหวังว่าทีมของเขาเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ได้สักทีหลังจากที่ครั้งสุดท้ายที่สามารถทำได้มันต้องย้อนไปไกลถึงในปี 1960 เลยโยฮัน ครัฟฟ์เขาได้บอกว่าสาเหตุที่ผมนั้นสามารถปรับตัวได้เร็วมันเป็นเพราะว่าผมกับมิเชลเรารู้กันอยู่แล้วว่าต้องเล่นยังไงผมรู้ว่าเขาต้องการอะไรและแท็กติกแบบไหนที่เขานั้นอยากให้ทีมเล่นบาร์เซโลนานั้นมีนักเตะที่ดีๆอยู่หลายคนแต่พวกเขานั้นยังคิดได้ไม่เร็วพอเวลาอยู่ในสนามแต่เมื่อไหร่ที่พวกเขานั้นสามารถทำได้พวกเราจะกลายเป็นทีมที่ดีขึ้นกว่านี้แน่ๆและในวันที่ 9 กุมภาพันธ์มันคือวันกำหนดคลอดลูกคนที่ 3 ของโยฮัน ครัฟฟ์เขาตั้งใจว่าจะตั้งชื่อลูกของเขาเป็นภาษาคาตาลัน ถ้าได้ลูกสาวเขาจะตั้งชื่อว่านูเลียแต่ถ้าได้ลูกชายเขาจะตั้งชื่อว่าจอร์ดี้และโยฮัน ครัฟฟ์เขาได้ลูกชาย โยฮัน ครัฟฟ์ได้จดทะเบียนชื่อลูกชายของเขาในเนเธอร์แลนด์ว่าโยฮัน จอร์ดี้ ครัฟฟ์แต่ว่าในประเทศสเปนเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อน เพราะว่าในภาษาสเปนเนี่ยมันไม่สามารถตั้งชื่อว่าจอร์ดี้ได้ เจ้าหน้าที่ทะเบียนเขาก็ได้บอกกับโยฮัน ครัฟฟ์ครับว่าจอร์ดี้อ่ะมันก็คือจอเก้ ดังนั้นลูกชายของคุณจะต้องชื่อว่าจอเก้ ครัฟฟ์โยฮัน ครัฟฟ์ได้ยินแบบนั้นเขาถึงขั้นทะเลาะกับเจ้าหน้าที่นายทะเบียนเลยครับว่าลูกของผม ผมรู้ดีว่าผมจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร ผมจะเรียกเขาว่าจอร์ดี้ มันก็ต้องเป็นจอร์ดี้ คุณจะมาเปลี่ยนชื่อลูกผมให้กลายเป็นจอเก้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ลงทะเบียนในชื่อของจอร์ดี้ ผมก็จะไม่จดทะเบียนการเกิดของลูกชายของผมที่นี่ เพราะผมมาโดยที่จะให้ลูกของผมนั้นชื่อว่าจอร์ดี้เท่านั้น และในที่สุดโยฮัน ครัฟฟ์ก็กลับบ้านพร้อมกับโยฮัน จอร์ดี้ ครัฟฟ์จนได้ และอีกไม่กี่เดือนต่อมาครับ ทั้งโยฮันและก็แดนนี่ พวกเขาเพิ่งจะมารู้ว่าที่เมืองบาร์เซโลนา มันเคยมีนักบุญที่ชื่อว่าซานจอร์ดี้ และในช่วงของสงครามศาสนา นักบุญซานจอร์ดี้หรือว่าเซนต์จอร์ดี้เนี่ยแหละครับ เขาถูกประหารโดยการตัดหัว เพราะเขาเลือกที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งของชาวคริสเตียน โยฮัน ครัฟฟ์กับแดนนี่เขาก็เลยบอกว่า ก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่เคยรู้อะไรเลย และถ้าเขารู้เขาก็จะไม่ให้ลูกของเขาชื่อว่าจอร์ดี้ และ1อาทิตย์หลังจากการเกิดของจอร์ดี้ ครัฟฟ์ครับ บาร์เซโลนาต้องออกไปเยือนเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล และมันก็จบลงด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนาไปแบบท่วมท้นขาดลอย 5-0 มันคือชัยชนะในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ จนผู้บรรยายทางโทรทัศน์เขาได้พูดชื่นชมโยฮัน ครัฟฟ์ไม่หยุดเลยว่าเขากำลังจะกลายเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนวงการฟุตบอลสเปน จากอันดับที่ 14 ในเดือนตุลาคม ตอนนี้บาร์เซโลนากลายเป็นจ่าฝูงในเดือนมีนาคม แถมมีคะแนนนำหน้าแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ 2 ห่างถึง 9 คะแนน และบาร์เซโลนาก็สามารถคว้าแชมป์ได้โดยที่ยังเหลือเกมการแข่งขันอีกถึง 5 เกม และมันคือการคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 14 ปี ในวันที่ 17 พฤษภาคม โยฮัน ครัฟฟ์ที่ในตอนนี้เขาอายุได้ 27 ปีแล้ว เขากำลังอยู่ในช่วงพีคสุดๆของอาชีพเลย และมันก็คือช่วงเวลาของฟุตบอลโลกที่เยอรมันตะวันตกนั้นได้เป็นเจ้าภาพ มันคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาครับที่จะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ และถ้าเขาทำได้ มันจะกลายเป็นจุดสูงสุดของอาชีพ โยฮัน ครัฟฟ์ได้ผ่านฤดูกาลกับบาร์เซโลนามาด้วยสภาพที่สมบูรณ์สุดๆ เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยตลอดทั้งฤดูกาล แถมปัญหาที่เขานั้นเคยมีที่อายักซ์เนี่ยมันก็ไม่มีอีกแล้ว มันไม่มีการอิจฉาใส่กัน หรือว่าหักหลังกันอีกต่อไปแล้ว เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่บาร์เซโลนานั้นยอมรับเขา แฟนบอลก็ชื่นชอบเขา แถมเขายังถูกตั้งชื่อว่าโยฮัน ครัฟฟ์แห่งคาตาลันอีกด้วย และในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโยฮัน ครัฟฟ์ได้รับรางวัลบัลลงดอร์เป็นสมัยที่ 2 อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดละครับ รายได้สปอนเซอร์มันก็ไหลเข้ามาเทมา แบรนด์ฟิลิปส์ก็ได้จ้างเขา 100,000 กิลเดอร์ต่อปี พูม่า 200,000 กิลเดอร์ต่อปี และก็ยังรวมไปถึง แบรนด์กางเกงยีนลอยส์ชุดชั้นในจิม ครีมทาผิวเคอร์โซ และอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ แค่รายได้จากสปอนเซอร์เพียงแค่อย่างเดียวเนี่ย โยฮัน ครัฟฟ์สามารถทำเงินได้มากกว่า 1 ล้านกิลเดอร์ต่อปีแล้ว และนี่เรายังไม่รวมถึงค่าจ้างที่เขาได้รับกับบาร์เซโลนาด้วยนะครับ อันนี้เป็นค่าจ้างเพียงแค่อย่างเดียวนะ เพราะว่าในสมัยนั้นมันยังไม่มีพวกลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ ค่าส่วนแบ่งลิขสิทธิ์ต่างๆ คือมันจะแยกกันระหว่างสโมสรกับนักเตะ และเท่านั้นไม่พอครับ โยฮัน ครัฟฟ์ยังมีรายได้จากการเขียนคอลัมน์หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์อีก อะไรที่เกิดขึ้นในสนาม เขาสามารถเอาไปเขียนได้หมดตามที่เขาต้องการเลย เหมือนกับว่าเขาได้กลายเป็นนักข่าวคนหนึ่ง แต่ว่าในช่วงเวลาของการกลับมาเล่นให้กับทีมชาติในครั้งเนี่ยในช่วงแรกมันเต็มไปด้วยความอึดอัดเลยครับเพราะว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงเวลานั้นมันเต็มไปด้วยนักเตะที่มาจากสโมสรอายักซ์ซึ่งเป็นทีมเก่าของเขาและแน่นอนล่ะครับว่าเขาต้องเจอกับเพื่อนรักเก่าและก็อริเก่าในเวลาเดียวกันอย่างพีทไคเซอร์แต่โชคดีของโยฮัน ครัฟฟ์ก็คือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงเวลานั้นเขาได้ตัดสินใจที่จะเอาไลนัสมิเชลผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาให้มาเป็นโค้ชทีมชาติถึงแม้ว่ามิเชลนั้นจะต้องบินไปกลับระหว่างเนเธอร์แลนด์เยอรมันตะวันตกและก็สเปนก็ตามคือเหตุผลที่เขาต้องบินไปกลับระหว่าง3ประเทศนะครับคือเนเธอร์แลนด์น่ะมันก็เป็นประเทศทีมชาติของเขาเนาะนักเตะก็จะฝึกซ้อมกันที่นั่นเยอรมันตะวันตกมันก็คือสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกแต่สาเหตุที่เขาต้องบินไปกลับสเปนด้วยมันก็เป็นเพราะว่าเขาต้องไปคุมทีมลงแข่งขันฟุตบอลถ้วยในประเทศที่ในปัจจุบันเนี่ยครับมันคือรายการโคปาเดเลแต่ว่าในช่วงเวลานั้นน่ะโยฮัน ครัฟฟ์เขา ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงเล่นในฟุตบอลรายการนี้ครับเพราะว่าในตอนนั้นนะครับฟุตบอลสเปนมันมีกฎอยู่ว่านักเตะต่างชาติจะไม่สามารถลงเล่นฟุตบอลถ้วยในประเทศได้ ไลนัสมิเชลเขาก็ต้องเข้ามาแก้ปัญหาความขัดแย้งมากมายเลยในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างอายักซ์กับไฟเยนอร์ดพวกเขาอัดกันมาหนักๆตลอดหลายปีและพอมาเล่นทีมชาติมันก็กลายเป็นว่านักเตะหลายคนนั้นมองหน้ากันไม่ติดทีมชาติมันก็เลยขาดความสามัคคีแล้วก็ขาดความทะเยอทะยาน แต่ว่าปัญหาทุกอย่างมันก็สามารถแก้ได้ด้วยเงินเนี่ยแหละครับเมื่อโยฮัน ครัฟฟ์เขาได้ติดต่อไปหาทางแบรนด์ฟิลิปเพื่อสอบถามว่าให้ช่วยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์กับทีมชาติได้ไหมและเงินรายได้ที่ได้จากแบรนด์ฟิลิปเนี่ยครับมันก็จะถูกแบ่งให้กับทุกคนในทีมและก็ยังรวมไปถึงการพูดคุยกับสมาคมฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ด้วยว่าขอโบนัสเพิ่มเป็น 65,000 กิลเดอร์ต่อคนแต่ว่ามันก็ไม่มีการเปิดเผยเงื่อนไขนะครับว่าไอ้โบนัส 65,000 กิลเดอร์เนี่ยมันจะได้เลยทันทีหรือว่าต้องผ่านรอบไหนก่อนหรือว่าต้องเป็นแชมป์อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับและพอฟุตบอลโลกได้เริ่มต้นขึ้นเนเธอร์แลนด์ที่นำทีมมาโดยกัปตันโยฮัน ครัฟฟ์ก็สามารถเอาชนะอุรุกวัยไปได้2-0ในเกมแรกส่วนในเกมที่2พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับสวีเดนไป 0-0 ทั้งที่รูปเกมพวกเขาควรจะชนะไปถึง 3-0 ด้วยซ้ำและในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกพวกเขาก็สามารถเอาชนะบัลแกเรียไปได้ 4-1 ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบที่2ต่อไปได้ คือสำหรับฟุตบอลโลกในปี 1974 ครับมันจะมีรอบแบ่งกลุ่ม2รอบรอบแรกมันก็จะมี4กลุ่มได้เข้ารอบกลุ่มละ2ทีมซึ่งก็คือทีมอันดับ1และก็อันดับ2รวมแล้วจะมีทั้งหมด8ทีมหลังจากนั้นครับทั้ง8ทีมเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มอีกกลุ่มละ4ทีมทีมอันดับที่1ของ2กลุ่มนี้ก็จะไปแข่งขันกันเพื่อหาแชมป์ส่วนทีมอันดับที่2ก็จะไปแข่งกันเพื่อชิงอันดับที่3และในรอบแบ่งกลุ่มรอบที่2เนี่ยครับเนเธอร์แลนด์ยังทำผลงานได้ดีมากๆเลยเกมแรกพวกเขาถล่มอาร์เจนตินาได้ถึง4-0อาร์เจนตินาในปี 1974 เนี่ยพวกเขายังไม่มีมาราโดน่านะครับมาราโดน่าเขาจะมาตอนในปี 1982 และในเกมที่2เนเธอร์แลนด์นั้นสามารถเอาชนะเยอรมันตะวันออกไปได้2-0ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการเอาชนะบราซิลได้ 2-0 เก็บได้6คะแนนเต็มภายใต้กฎทีมชนะยังได้แค่2คะแนนอยู่และคู่แข่งในนัดชิงชนะเลิศของเขามันก็คือเจ้าภาพเยอรมันตะวันตกที่สามารถเก็บได้6คะแนนเต็มเท่ากันนัดชิงชนะเลิศเนี่ยครับมันจะมีขึ้นในวันที่7กรกฎาคมปี 1974 แต่ว่าหลังจากจบเกมที่ 3 กับบราซิล ในวันที่ 3 กรกฎาคม นักเตะของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เขาปาร์ตี้กันหนักมากๆ ทั้งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งดูดบุหรี่ บางคนยังหนีออกจากโรงแรมเพื่อไปเที่ยวอีกครับ ส่วนนักเตะที่อยู่ภายในโรงแรมเนี่ยเมากันเละเทะเลย และโยฮัน ครัฟฟ์ก็ได้แก้ผ้าลงไปว่ายน้ำในสระของโรงแรม พร้อมกับผู้หญิงคนอื่นที่แก้ผ้าหมดตัวเหมือนกัน และที่สำคัญเลย มันดันมีนักข่าวเยอรมันได้แอบเข้าไปอยู่ในงานปาร์ตี้ด้วย และเขาก็ได้แอบถ่ายรูปทั้งหมด ก่อนที่จะเอาไปขายให้กับบิลสื่อของประเทศเยอรมัน ก่อนที่ในวันรุ่งขึ้นนะครับ เรื่องนี้มันจะหลุดไปถึงประเทศสเปนและภรรยาของเขาแดนนี่ได้รับรู้ทุกอย่างหมดแล้วครับ และโยฮัน ครัฟฟ์ก็จำเป็นที่จะต้องอธิบาย แต่เรื่องของความเมาเนี่ย มันก็คงอธิบายไม่ได้ผลแหละ และตอนนี้เขาได้สูญเสียผู้หญิงที่เขาบอกว่า เธอเป็นเหมือนเข็มทิศในชีวิตไปแล้ว และเมื่อจิตใจมันไม่ดีครับ จะทำให้เขาเล่นฟอร์มการเล่นออกมามันก็คงยาก ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่พบกับเยอรมันตะวันตก โยฮัน ครัฟฟ์เล่นได้แย่มากๆเลยถ้าเทียบกับ 6 นัดที่ผ่านมา หลังจากที่เขานั้นทำให้ทีมได้จุดโทษตั้งแต่นาทีที่ 1 ของการแข่งขัน หลังจากนั้นโยฮัน ครัฟฟ์ไม่สามารถทำอะไรได้เลยตลอด 90 นาที ก่อนที่เยอรมันตะวันตกนั้นจะสามารถยิงคืนได้ 2 ประตูตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรก เกมของเนเธอร์แลนด์หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรไปคุกคามคู่แข่งได้เลยครับ ก่อนที่มันจะจบเกมไปด้วยความพ่ายแพ้ 2-1 พวกเขานั้นทำได้เพียงแค่รองแชมป์ และหลายปีต่อมาครับ โยฮัน ครัฟฟ์ก็ได้พูดถึงเกมเกมนี้ว่า ถึงแม้ว่าพวกเราจะแพ้ แต่ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์พวกเรามีฟอร์มการเล่นที่น่าดึงดูดมากที่สุด ทีมทีมนี้ตอนนั้นยังขาดประสบการณ์ มันคือการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกในรอบหลายสิบปี แต่ถ้าพวกเรานั้นมีเกมให้เล่นมากกว่านี้อีกสัก 6-7 นัด ผมมั่นใจว่าพวกเรานั้นจะมีประสบการณ์มากขึ้นในฐานะทีม และผลการแข่งขันในเกมนัดชิงชนะเลิศมันก็คงจะแตกต่างออกไป ฟุตบอลโลกในปี 1974 มันยังคงเป็นความทรงจำที่สวยงาม ถึงแม้ว่าในบางครั้งมันจะต้องจบลงด้วยความเป็นผู้แพ้ แต่คุณนั้นก็สามารถถูกมองว่าเป็นผู้ชนะได้ ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนในโลก ผู้คนมักจะมาพูดคุยกับผมเกี่ยวกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปีนั้น ผมคิดว่าพวกเรานั้นได้รับคำชมและความเคารพมากกว่าทีมที่ได้เป็นแชมป์โลกด้วยซ้ำ และผมก็ภูมิใจกับทีมของผมมากๆ คือสำหรับฟุตบอลโลกในปี 1974 ในครั้งนี้เนี่ยแหละครับ ที่โยฮัน ครัฟฟ์เขาได้สร้างชื่อกลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแท้จริงเลย ทั่วโลกให้การยอมรับเขา ไม่ว่าจะในฐานะนักเตะ นักพูด นักคิด ความเป็นผู้นำ และก็รวมถึงนักสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นในสนามด้วย ทุกสิ่งที่เขาได้ทำให้กับทีมชาติตลอดทัวร์นาเมนต์ในฟุตบอลโลกปี 1974 เนี่ยครับ มัน impact มากๆ มันไม่ใช่ impact แค่ในเนเธอร์แลนด์เพียงแค่อย่างเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นทั่วโลกเลยครับ และเรื่องราวของโยฮัน ครัฟฟ์ในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะ ยังไงรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หรือสามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง และก็ยังรวมถึงการกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ